สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติและเขียดผู้มีแก่มิตรรักแฟนเพลงและนักเรียนคีย์บอร์ดฮะพบกับผมเอก SOULTRUCK ครับ วันนี้ครับผมมีความภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่จะนำเสนอในสไตล์อเมริกันนะครับ หรือเขาเรียกกันว่าอเมริไทย คัสตอมนั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับรถกระบะบ้านเราก็เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก แต่เป็นระบบถุงลมหรือ Air Suspension นั่นเอง อย่าง TFR คันนี้ สวยมากๆครับ นี่ ยก เห็นไหมขึ้นเร็ว เห็นไหมขึ้นเร็ว ลงเร็ว เห็นไหม แล้ววันนี้ครับผมจะพามาพบกับอู่คัสตอมบ้านเรา นั่นก็คืออู่ KD Custom ครับ เดี๋ยวเราจะไปพาไปพบกับสำนักนี้กัน ว่าเขามีรถอะไรกันบ้าง มาเลยฮะ โอ้ถ้าเล่นรักจะเล่นรถแนวนี้ฮะขับไปเขามีตูดไปนิดนึงเพราะว่าทรงของเขาเนี่ย เดิมๆเนี่ยนะเวลาทำเสร็จแล้วก็ค่อนข้างที่จะเตี้ยอยู่แล้ว เพราะว่านอกเหนือจากการวอลคอซีหรือว่าการสร้างปีกนกหลังขึ้นมาใหม่ หรือเป็นระบบ four link ขึ้นมาใหม่เนี่ย เขาก็ย่น body ลงไปด้วย เดี๋ยวรายละเอียดไปพบกับเจ้าของสำนักกันดีกว่านะฮะตอนนี้ลองขับดูถามว่าขับได้ไหมขับได้ปกติในชีวิตประจำวันนะ เนี่ยขับเร็วได้ปกติ เห็นไหม เข้าเกียร์ผิด <laughs> การขับขี่ของเขาเนี่ยเวลาวิ่งวิ่งอยู่อ่ะอยากจะให้ไฟแลบแป๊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 บไปเลยก็ได้ก็คือกดให้เตี้ยแล้วให้มันขูดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะระบบนี้ก็ควรจะต้องมีแผ่นเหล็ก นะฮะอยู่ใต้ท้องด้วยไม่งั้นมีคำเดียวครับที่จะพูดได้คือความชิบหายฮะ และที่สำคัญครับ รถคันนี้เนี่ยที่ผมเอาออกมาเปิดรายการเพราะว่ามันเป็นแบบสไตล์แบบไม่ได้มีการเจาะท้ายหรืออะไรเลยให้ดูว่าคงสภาพเหมือนกับรถเดิม แต่เตี้ยและโคตรเตี้ยเตี้ยเร้าใจมากล้อที่เขาใช้ผมชอบสไตล์ low rider มากเขาจะใช้เป็นออฟเซ็ตลึกๆแต่ไม่ล้น ลึกแต่ไม่ล้นนะมันถึงจะเข้าตำราครับ เป็นไงเตี้ย คือเตี้ยมากนะครับเหมือนกับ คือถ้าลงจากรถผมกลิ้งลงไปได้เลย ไม่ต้องก้าวขาอะไรมากเหมาะกับคนสเกลสั้นอย่างเรา <laughs> เนี่ยลงไปปุ๊บเดี๋ยวอย่างนี้ได้เลยอะนั่งแบบชิวๆอะ เหมือนเก้าอี้อะเหมือนแบบเรานั่งเก้าอี้แคมปิ้งอะไรประมาณเนี้ยดีมากๆนะท่านผู้ชมฮะเอาละฮะเดี๋ยวมาพบกับเจ้าสำนักกันว่าทำไมก็ถึงยังอนุรักษ์ความเป็น 90 ของเขาอยู่นะฮะในสไตล์ของเขาเรียกว่า Low Rider ครับมาอยู่ข้างในแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วผมก็อยู่กับนี่นะฮะพี่เจ้าของร้าน KD Custom สวัสดีครับพี่ฮะ
ครับสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับโอ้โหเข้ามานี่ ความรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยกูอยู่ต่างประเทศปะวะในสไตล์แบบนี้ตั้งแต่เข้ามาเลย
<laughs> ในสไตล์แบบนี้ครับ ครับพี่
นะฮะแล้วก็มีรถที่ทำที่นี่ค่อนข้างเยอะ
เยอะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเองกับเพื่อนทางบ้านก่อน
ได้ครับ ผมยศ KD ครับ Custom ครับผม
มายังไงครับชื่อนี้ฮะ KD Custom
ชื่อนี้ก็ KD ก็คือย่อมาจากที่นี่ก็คือคลองด่าน
อ๋อ
ย่อมาจากคลองด่าน Custom ก็คืองานที่เป็นดัดแปลงแล้วก็ทำเกี่ยวกับรถก็เอามารวมกันก็คือ KD Custom ครับใช่ครับ
custom อยู่แล้ว งานสร้าง เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่ฮะ
จริงๆผมทำเมื่อสมัยยุคเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเกือบ20 ปีแล้วที่มีสวนน้ำพรสวน
อ่าฮะ
พระบรมรูปสมัยตอน
ครับครับ
นั้นที่คือผมไปดูรถที่รุ่นพี่ๆเขาเล่นกัน
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นพอเราเริ่มมีกำลังเราเลยอยากทำเองบ้างเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
พี่ยศไปดูสมัย ที่เขาไปจอดหน้าสวนน้ำพรหน้าพระบรมรูป
สวนน้ำพรหน้าพระบรมรูปใช่
ที่จะมีกลุ่มรถพวกเนี้ย
กลุ่มรถพวกเนี้ย
นัดกันไปจอด
นัดไปจอด
ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาปิดแล้ว
ปิดแล้วใช่ครับสมัยนั้น
เด็กรุ่นหลังไม่ได้ดูละ
ไม่ได้ดู
เมื่อก่อนเรามีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถสไตล์ lowrider
ใช่ คลาสสิกสไตล์ low rider
มีแปลกๆเยอะ
ทุกอย่างครับในนั้นตรงนั้น
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ปิดไปแล้วก็เลยไม่มีให้ดูละ
ไม่มี ใช่ ใช่สมัยนั้นเรา ช่วงวัยรุ่นนะครับไปเสพตรงนั้นพอไปเห็นแล้วเรารู้สึกชอบ พอเราเริ่มโตขึ้นมามีกำลังแล้วก็เลยเริ่มทำเองสมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
สมัยก่อนต้องบอกก่อนนะก็เกือบก็20ได้นะ
20ได้ครับ 20 ได้ครับ
20ได้เพราะว่า มันอยู่ในยุคของผมมาดี
ใช่ครับ
หลังจากนั้นพี่เปิดอู่เลยไหม
ยังครับยังเราก็เสพมาก่อนพอเสพมาก่อนแล้วก็ช่วงตอนนั้นมันมีแต่
หรือยังไง
Google เราก็ดูใน Google เอาดูในรูปเอาแล้วก็ พยายามแบบศึกษามาเรื่อยๆจนซื้อรถมาหนึ่งคัน
ทำไมถึงไปคลั่งไคล้แนว low rider
คือมันความแปลกคือมันเตี้ยแล้วมันวิ่งได้ คือมันเตี้ยถึงพื้นมันสามารถวิ่งใช้งานได้
อ่าฮะ
ความคลาสสิกมันอยู่ตรงนั้นเลยชอบครับครับ
มาเริ่มต้นมันเป็นยังไงพี่สำหรับรถคันนี้
มาเริ่มต้นก็คือเป็น body ที่เป็นสูงๆมาเลยครับ
อันนี้คือไมตี้ไหม
สูงๆมา ไมตี้ตอนเดียวครับ
อ๋อ
ใช่
สูงๆก็คือจะ
สูงๆมาเลย
แบบนี้
เหมือนทรงประมาณอย่างนี้ครับสูงๆมาครับ
ครับ
แล้วก็เอามาจับกด body ลงมาทรุด body ช่วงนี้ลงครับ
โอ้เดี๋ยวดูดิ
เนี่ยครับทรุด body ลง ก็คือปกติพื้นตัวนี้
อ๋อ ครับ
จะลงอยู่ด้านล่างครับอยู่ด้านล่างเราก็ตัดแล้วก็เอาตัว
ครับ
body ตัวนี้ครับเอาทรุดลงไปข้างล่าง
อ๋อกี่นิ้วอ่ะพี่อันเนี้ย
คันนี้โหลด body ไว้4 นิ้วครับ
โหมันได้ไปอีก4 นิ้ว
4 นิ้วครับเนี่ย4 นิ้วครับอันนี้คือคัสซีเดิมที่ถึงพื้น
ครับ
แล้วก็ด้านนอกนี่ก็คือเป็น body เดิม
body เดิม
body เดิมที่ถึงพื้นครับ
อ๋
ก็จะเตี้ยแบบนี้เลยครับ
อแต่มันไม่ใช่ว่าจะ body เฉพาะข้างหน้าเดียวด้านหลังก็ต้องย่นไหม
ด้านหลังก็ต้องทำใหม่ครับก็คือเราก็ต้องมา ยกคัสซีให้เป็นตัว U ขึ้นไป ครับ
ไอ้พวกเนี้ยวาล์วคัสซีรุ่นใหม่ๆก็ทำกัน
วาล์วคัสซี ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเหมือนกันใช่ครับ
เหมือนกัน สร้างขึ้นมา
สร้างขึ้นมา
นี่อันนี้เป็นรูปลักษณ์ที่เป็นแบบนี้
มันถึงจะเป็นรูปลักษณ์ที่เป็นทรงนี้ครับ
นี่คือ body เบื้องต้น
เบื้องต้น
ผมต้องมีรถแนวไหน
รถ
รถใหม่ทำได้ไหม
ได้หมดทุกรุ่นครับ
ทุกยี่ห้อ
ยุคยี่ห้ออันนี้เป็นตัว
อ๋อ
King Cab ตัวรถนำเข้าเป็นถุงลมเหมือนกัน
นี่ก็เป็นถุงลม เป็นถุงลมแต่มีโช้คอ๋อมันมีโช้ค
ใช่ครับ ม
support ด้วยใช่ไหมี
ครับต้องมีโช้คด้วยครับโช้คไว้ซับแรงด้วยครับ
นี่ก็คือระบบถุงลมก็คือคล้ายๆกับกระบะ
คล้ายๆ
ทุกวันนี้ก็ทำ
แต่ว่าสไตล์รถที่ทำกระบะถุงลมกับสไตล์เนี้ยมันจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน
คุณรู้ไหมมันมีเสน่ห์ตรงไหน อันดับแรกล้อเนี่ยเขาจะนิยมเหมือนที่ผมพูดสักครู่นี้คือเน้นออฟลึกๆแต่ไม่ล้นเนี่ยอย่างเช่นคันเนี้ยเนี่ย
ล้อครับ เน็ตออฟลึกๆอย่าง
อ่ะ
นี่ครับ
โหนี่ก็สุดเหมือนกัน
อันนี้คันรีโวก็คันนี้ก็122
นี่ ลึกแต่ไม่ล้น
ลึกแต่ไม่ล้นครับ
แต่เนี้ยโคตรลึกเลยฝ่ามือนี่นี่ นะ
ใช่ครับ
แล้วมันเลยดูแบบเวลามันมีโป่งแล้วมันสวยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้พี่ย่น body ยังครับ
คันนี้ไม่ได้ย่น body ครับยังไม่ย่นครับเป็น body เดิมแต่ว่าลงสุดตัวเลยครับ
โอ้โห
ช่วงล่างคันนี้ก็เป็น four link หมดแล้ว
แล้วเราต้องตีโป่งใหม่ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับตรงนี้คือเราต้องตีโป่งใหม่หมดเลยแล้วก็ตรงนี้ก็ทำปิดใหม่หมดเลยอันนี้ concept ก็คือยกกระบะให้เป็นกระบะเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ลอนเดิม
ลอนเดิม
อ๋อ
ใช่ครับเอาลอนเดิมทุกอย่างลอนเดิมมาหมดเลยครับแล้วก็ตีปิดเหมือนเดิมครับ
วินี่โหดอ่ะ
ครับ
โหถ้านี้เสร็จนี่โหดเลยเนี่ย
ใช่ครับคันนี้ค
โหนี่งานอเมริกาเลยนะเล่นไหม
ันแรกในไทย
โอ้แน่นอนล่ะแต่ผมชอบแบบนี้
ครับ แบบนี้มันจะสวยมันจะคลีน
มันสวยมันสวย ฮะมันคลีนจริงเนี่ยนะ
ใช่ครับอันนี้คือเป็น step ของล้อตรง
หูล้อนี่ก็หายากนะเรียวเนี่ย
เรียวนี่หายากแล้วครับ
ตรงรุ่นเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ออฟลึกแต่ไม่ล้น
ออฟลึกแต่ไม่ล้นในคอนเซปต์เหมือนเดิม
โอ้โหคันนี้สวยมากผมขับคันนี้สวยเลยถูกใจมากๆและอีกหนึ่งคันคันนี้นี่คันนี้ก็สวยฮะมาสด้าฮะ
clean clean นะคันนี้ clean clean ครับ คันนี้เป็น Mazda ครับ
โอ้น้อยนะที่เอามาสด้ามาแต่ง
ครับ ของผมเป็นขับซ้ายด้วยไง
โอ้โห
เป็นรถนำเข้ามาสมัยก่อนนะครับ
คลาสสิกสุดๆขออนุญาตเปิดนะ
เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
โหนี่เตี้ยเท่าไหร่อะพี่
อันนี้ก็เตี้ยสุดคัสซีถึงพื้นครับนอนพื้น
โอ้นี่ความคลาสสิกของเขาก็คือเก็บคือเขาเรียกอย่าเรียกว่าเก็บเลยเดิมดีกว่า
<laughs> เดิมครับเดิ
เดิมดีกว่า
ม
เป็นเดิมสีก็สีเดิมคอนโซลสีเนี้ยแต่ระบบช่วงล่างอย่างที่เขาบอกเป็น
สีเดิมครับ
four link
ครับ
ต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่มี
ระบบช่วงล่างที่เป็น four link ส่วนใหญ่จะอยู่ในรถ ที่ทำแนว mini truck
ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคือมันด้วยวัฒนธรรมของต่างประเทศที่เขาทำกันก็คือรถถุงลมใส่ช่วงล่าง
ครับ
four link ขึ้นงานสร้างงาน custom อะไรพวกนี้ครับเขาก็จะโชว์ในเรื่องของผลงานของเขาของแต่ละคนว่ารูปแบบการออกแบบแต่ละคันไม่เหมือนกัน
Four link อ๋อรถคันแดงนี่รออะไรอยู่นะ
รถคันแดงคันนั้นรอกำลังทำใหม่อันนั้นอเมริกาเลยครับ
อเมริกามากเลยคันนี้ คันนี้จ๋าเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหจริงแล้วเขามาทำอะไรตอนนั้นเขาจะมาทำอะไร
นั้น ตอนนี้กำลังซุด body ใหม่ครับคือซุด body เนี่ย ถ้าเราทรุด body แค่2นิ้วอย่างเหมือนกับคัน720เนี่ยครับ
ครับ
อย่างนี้จะขับง่ายอย่างทรุด body 4นิ้วเงี้ยขับง่ายแต่ถ้าขึ้น
อุ้ยพี่มันดูไม่ออกนะ4 กับ 2เนี่ยมันดูมันเตี้ยกันไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับด้วยความ body แต่ละทรงมันจะไม่เท่ากันการทรุด body ก็จะไม่เหมือนกันเพราะคัสซีแต่ละรุ่นมันก็จะมีความแตกต่างว่ารุ่นไหนต่ำกว่ารุ่นไหนสูงกว่า
อืม
body
อือฮึ
มันก็จะมีความแตกต่างการทรุด body มันก็เลยทำให้ มีแต่ละรุ่นสูงต่ำไม่เท่ากัน
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาว่าถึงราคาการทำรถก่อน
ครับ
ย่น body เท่าไหร่ครับ
ย่น body เนี่ย step เริ่มต้นอยู่ที่ 45,000 ครับ
45,000โอ้โหทำยากอ่ะ
ขึ้นอยู่ที่รถแต่ละรุ่น
ครับ
ก็คือทรุด body ลงทำซุ้มล้อหน้าหลังอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เคลียร์เรื่องของ body ให้เตี้ยตามที่กำหนดไว้อะไรเงี้ยครับ
ก็คือเรียบเท่ากัน
ใช่ครับ
มันไม่ได้จบแค่นี้
ไม่จบแค่นี้
คือย่น body 45,000 แล้วระบบ
ครับ
four link ระบบถุงลมทั้งหมด
ครับ ครับ ระบบ four link เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับ งานว่าจะ custom ไปแนวไหนแล้วไป ประมาณไหน
ครับ
ราคามันก็จะไม่ตายตัวพวกงาน
อ่ะ
four link เนี่ยก็ต้องเริ่มที่ประมาณ 30,000 30,000 ยัน
30,000
50,000 ยัน 80,000
ทำรถในสไตล์ lowrider มันไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายครับ
ไม่ง่ายและอย่างหนึ่งหนึ่งคันเนี่ยผมว่าใช้เวลานานอ่ะ
เวลาหนึ่งคันเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาทำกันก็ประมาณปีหนึ่งถึง2 ปีครับผมก็จะทำอยู่ที่ไม่เกิน1 ปีต่อคัน
และอย่างมีอีกหลายคันครับสำหรับที่นี่ครับท่านผู้ชมฮะเอาละ
มีอีกหลายคันครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะทำรถในสไตล์นี้ไม่ให้มันหายไป
ครับ
นะขอให้มันเป็นแบบอะไรที่มันเป็นเฉพาะที่เฉพาะแล้วกัน
ที่เฉพาะครับ
นะครับติดต่อได้ไงครับพี่กับ KD
ติดต่อทาง Facebook ครับFacebook KD Custom ครับแล้วก็ทางเพจก็เป็น KD Custom Car ครับครับ 0998929719 ครับ
โอ้โหนี่ฮะรับประกันได้ว่าคุณเข้ามานี่
สนุก
มันจะมีกลิ่นอายของ
ความมันอเมริกาใช่ครับ
อเมริกา จริงแล้วเวลาขี่เมื่อกี้มันขับไปมีแต่คนมองอ่ะ
ครับ
ยิ่งตอนที่จอดไอเนี่ยคนจอดมองตอนจอด
จอดเตี้ยๆนี่ยังมีคนมองใช่ครับ
คือมันไม่ได้เตี้ยแบบเหมือนกระบะถุงลมบ้านเราปกติแล้วนะ
ครับ
มันกองไปเลยอ่ะมันกองไปเลยครับแล้วขนาดเอาขึ้นแล้วมันก็ยังเหมือนเตี้ยๆวิ่ง
มัน กองทั้งคันใช่ ใช่เลยครับ
ขี่ดีมากๆครับดีมากๆวันนี้ขอบพระคุณมากที่สละเวลาคุยกับเราขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เอกครับขอบคุณครับ
น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมสูตรพิเศษ สารเคมีนำเข้าจากอเมริกา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลือบปกป้อง สูตรเฉพาะของเรอา มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ มีฟิล์มน้ำมันที่แข็งแรง ช่วยป้องกันการสึกหรอของวงแหวนและลูกสูบ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งและกำลังให้เครื่องยนต์ ช่วยลดการสะสมของคราบเขม่า ทำให้เครื่องสะอาด ยืดอายุการใช้งานได้ถึง 12,000 กิโลเมตร ที่สุดของการปกป้องเครื่องยนต์ด้วยเทคโนโลยีเหนือชั้น เรอา ลื่น แรง แซงทันใจ
คลัตช์ระดับพรีเมียม คุณภาพเยี่ยมมาตรฐานสากล BRC Twintech Go Forter Go Faster
แคมซิ่งเบิร์ดหลักห้า ใส่แล้วเห็นผลทันที เพิ่มแรงม้า แรงบิด เห็นผลชัดเจน ต้องมาที่นี่ แคมซิ่งเบิร์ดหลักห้า
AC Power กันโคลงเจ้าแรกที่คิดค้นผลิตภัณฑ์โคลงในรูปแบบขาอาร์ม จุดเด่นของเราคือ เรามีการดีไซน์ออกมาเฉพาะแบบ เฉพาะรุ่น เพื่อการทรงตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่นี่ที่เดียวจบ ครบเครื่องเรื่องปัญหาช่วงล่าง AC Power
จิวท่อซิ่งพร้อมชุดท่อสูตรมากมายหลายแบบให้คุณเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นชุดท่อสูตรบายพาสหลบเมีย หลบด่าน ชุดท่อสูตรลงหน้าเพลา ชุดท่อสูตรกลางลำสำหรับรถแข่ง ชุดท่อนต่อออกท้ายปลายไดสี และ New Design 2021 สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook จิวท่อซิ่ง LINE จิวช็อป2หรือเบอร์โทร 0948860510
ร้านเด็ด ร้านดังในย่านแปดริ้ว ต้องที่นี่ เทพประทานพร ออโตแม็ก มองหาล้อเท่ๆ นี่เลย T8 Racing ล้อเบา แข็ง ทนทาน รับประกัน 1 ปี แตก คด เคลมฟรี แถมราคาจับต้องได้ หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือโทรมาที่ 0809544142 Facebook เทพประทานพร ฉะเชิงเทรา
ดีเซนติ ยางรถยนต์ ที่ได้รับรองมาตรฐานระดับสากล ยางไทยประสิทธิภาพสมรรถนะสูง นุ่ม เงียบ ทนทาน รีดน้ำได้ดี ยึดเกาะถนนดีเยี่ยม ทั้งถนนเปียกและแห้ง ประสิทธิภาพในการทรงตัวสูง เอาอยู่ทุกเส้นทาง ยางไทย มั่นใจ 100% รับประกันคุณภาพ 2 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร สนใจติดต่อ Facebook ดีเซนติ วิลแอนด์ไทย ไทยแลนด์ หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
จูนบายโอ๊ต รถซิ่งบินได้ รีแมปสั่งได้ จูนตามสั่ง อยากได้แบบไหนจัดให้ไม่มีกั๊ก มีให้เลือกหลายสเต็ป เร็ว แรง ขับสนุก แซงสบาย อยากแรง อยากจบต้องจูนบายโอ๊ต จองคิวสอบถามได้ที่เฟซบุ๊กจูนบายโอ๊ต หรือโทร 0845271169
SKS Turbo ที่สุดของเทอร์โบซิ่งคุณภาพสูง ที่ช่วยเพิ่มแรงม้าและแรงบิดให้กับเครื่องยนต์ โครงหลังหล่อขึ้นพิเศษ แบบตรงรุ่นไม่ต้องแปลง ติดบูสต์เร็ว ไม่รอรอบ ตอบสนองไว ทนบูสต์สูง มีให้เลือกหลายแบบหลายรุ่น ทั้งเทอร์โบโข่งดิบ และเทอร์โบแปรผัน สนใจสินค้าหรือเปิดตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่ Facebook ลงกลึงสีโกศักดิ์เบอร์โทร 0992163214